มีความเดินไปของความเคลื่อนไหวแบบคู่ขนานผ่านทั้งปรากฏการณ์แหล่งข่าวสามทุ่มที่เนื้อหาทำนองให้กระบวนการไปตามครรลองคือยอมถอยจากตำแหน่งประธานสภาและหนุนการเป็นนายกของพิธาจนกว่าจะไปไม่ไหวค่อยถึงคิวมาร่วมผลักดันนายกจากเพื่อไทยซึ่งพอยต์สำคัญคือการไม่ปล่อยมือกันของพรรคฝ่ายประชาธิปไตยคล้ายมุ่งเบรกกระแสจากอาการทัวร์ลงที่เกิดขึ้นกับพรรคเพื่อไทยพลันที่มีข้อสรุปมติ สิบสี่บวกหนึ่ง ประธานสภาเพื่อไทยนายกก้าวไกลอันก่อปฏิกิริยาไปสู่ เอฟ ซี แฟนคลับเสื้อแดงและดอมส้มที่คละเคล้าหลากหลายความรู้สึกแต่ดูไม่เป็นผลดีกับเพื่อไทยที่ไม่แต่หมอชลน่านที่ยอมรับยังไงต้องแต่งงานกับเพื่อไทยแบบคลุมถุงชนที่ออกมาปฏิเสธข่าวนี้โดยแปลกใจเนื้อหาที่ว่าเพื่อไทยยอมถอยประธานสภาแลกกับการนำตั้งรัฐบาลเองยืนยันเพื่อไทยไม่มีแผนสำรองมีแต่หนุนก้าวไกลตั้งรัฐบาลดันพิธานั่งนายกให้ได้ที่ก็เช่นเดียวกับบรรดาแกนนำของสองพรรคไม่ว่าจะเป็นพิธาชัยธวัฒน์หรือเศรษฐาหรือหมอมิ้งต่างก็ออกมาปฏิเสธข่าวนี้โดยอ้างอิงแหล่งข่าวจากเพื่อไทยน่าสนใจคือในจังหวะของข่าวดังกล่าวจะออกมาเมื่อวานมีความเคลื่อนไหวทั้งในส่วนของทีมเศรษฐกิจสองพรรคเพื่อไทยก้าวไกลที่มีการไปประชุมร่วมกันที่โรงแรมของอุ๊งอิ๊งที่ในวงมีทั้งอุ๊งอิ๊งเศรษฐาหมอมิ้งไหมสิริกัญญาและตัวแทนจากก้าวไกลที่มีการโพสต์ทั้งภาพนิ่งภาพวิดีโอบรรยากาศการประชุมที่หมอมิ้งบอกภายหลังว่าไม่ได้คุยแต่ประเด็นเฉพาะนโยบายเศรษฐกิจหากแต่เป็นภาพใหญ่โดยรวมของการจะร่วมกันทำงานทิศทางเดียวกันในการแก้ปัญหาประเทศโดยมีการพูดถึงการแก้รัฐธรรมนูญโดยการประชุมไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องการตั้งรัฐบาลรวมถึงเรื่องประธานสภาที่เป็นหน้าที่ของคณะเจรจาที่ยังไม่มีการแจ้งข้อสรุปมาและเพื่อไทยมีการบอกกันแล้วว่าข้อสรุปที่ออกมาจะมีการแถลงเป็นทางการไม่ใช่ลักษณะเป็นแหล่งข่าวหรือรายงานข่าวจากใครน่าสนใจว่าภายใต้กระแสทัวร์ลงหลังมีข้อมติเรื่องประธานสภาของเพื่อไทยกลายเป็นความบานปลายไปสู่ปมดิวข้ามขั้วที่มีเงาร่างของบิ๊กป้อมที่เพิ่งกลับมาจากอังกฤษที่แม้จะยืนยันไม่ได้มีการไปพบกับพี่โทนี่แต่ด้วยเหตุปัจจัยความเชื่อมโยงบรรดานักการเมืองระดับบิ๊กเนมระหว่างเพื่อไทยกับพลังประชารัฐที่เคยย้ายไปและย้ายกลับเพื่อไทยไม่ว่าจะเป็นสุชาติที่ถูกจับตาจะถูกเสนอชิงประธานสภาทั้งจากเพื่อไทยหรือจากพรรคอื่นสมศักดิ์สุริยะและอีกหลายคนรวมถึงที่ยังเป็นมืองานให้ลุงป้อมอย่างผู้กองนัดและผู้ที่ยังอยู่กับพลังประชารัฐอย่างชัยวุฒิที่วันนี้นอกจากจะบอกว่าลุงป้อมยังไม่ขนของแล้วยังตอบในทีถึงคำถามพรรคร่วมรัฐบาลจะเสนอชื่อประธานสภาแข่งกับก้าวไกลหรือไม่แบบถามกลับว่าเขาตกลงกันได้แล้วใช่ไหมตนตามข่าวไม่ทัน ส่วนการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีรัฐบาลเสียงข้างน้อยที่มีข่าวเสนอลุงป้อมชัยวุฒิบอกว่าขณะนี้ยังไม่มีสัญญาณจากลุงป้อมที่ยังนิ่งคงรอดูสถานการณ์ทางการเมืองต่อไปว่าท่าทีพรรคร่วมรัฐบาลและ เอ็ม โอ ยู จะไปถึงการเลือกนายกได้หรือไม่ส่วนข่าวที่ว่าลุงป้อมจะไม่ใช้เสียงสวมาสนับสนุนการโหวตนายกแต่จะใช้เสียงจากพรรคการเมืองอื่นมาเติมนั้นจะมาเติมให้เพื่ออะไรเพราะตอนนี้ยังไม่มีการเจรจากันก่อนย้ำว่าลุงป้อมยังไม่ได้ส่งสัญญาณใดๆยังนิ่งมากยังไม่ได้เก็บของต้องรอดูสถานการณ์และขอบคุณที่ทุกฝ่ายมีการวิเคราะห์ว่าลุงป้อมจะได้เป็นนายกซึ่งตนก็ให้การสนับสนุนอยู่แล้วและเชื่อว่าลุงป้อมมีคุณสมบัติและความพร้อมแต่ก็ต้องขึ้นกับการลงมติทางการเมืองและสถานการณ์ในช่วงนั้นขอให้รอดูกันต่อไป ที่ก็ดูสอดรับคล้ายกับที่ไพศาลอดีตกุนซือลุงป้อมโพสต์ Facebook ถึงสูตรในการจัดตั้งรัฐบาลว่าขณะนี้สูตรรัฐบาลข้างน้อยน่าจะแท้งแล้วเหลือสูตรหนึ่งคือก้าวไกลเป็นแกนในการจัดตั้งรัฐบาลและสูตรที่สองเพื่อไทยเป็นแกนในการจัดตั้งรัฐบาลโดยก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านส่วนประธานสภานั้นการนัดประชุมใหม่ระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทยสองกรกฎาคมที่ในวันเดียวกันก็จะมีการประชุมแปดพรรคร่วมโดยระบุข่าวว่ามีทางออกที่ดีทั้งสองพรรคจะร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลต่อไปคือถ้าพิธาไม่ได้รับความเห็นชอบเป็นนายกก็จะให้เพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลต่อไปโดยก้าวไกลยังคงร่วมรัฐบาลตามแถลงการแปดพรรคนี่คือสูตรที่หนึ่งกลายพันธุ์คือสลับให้เพื่อไทยเป็นแกนจัดตั้งรัฐบาลโดยอาจจะมีพลังประชารัฐและพรรคอื่นเข้าร่วมเพื่อให้ได้เสียงสนับสนุนเกินสามร้อยเจ็ดสิบหกในกรณีนี้จะต้องติดตามดูว่านายเศรษฐาหรือพลเอกประวิตรจะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเมื่อการเมืองเดินหน้าไปตามครรลองก็จะไม่มีฝ่ายใดมีความชอบธรรมที่จะนำมวลชนลงถนน